มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี
มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ดและให้มามามาดู มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด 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 มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชี มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด
อ่าโอเคนะครับผม
มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด
มา
มาเรียนบัญชีกับครูริชาร์ด
เรามาเริ่มทีละเครื่องเลยละกัน นะครับอาจารย์ก็ขอไปที่ เครื่องแรกก่อนนะก็คือ อุปกรณ์หนึ่งนะครับไปที่อุปกรณ์หนึ่งก่อน อ่า ก็จะเริ่มจากอุปกรณ์หนึ่ง อุปกรณ์เครื่องที่หนึ่งนะครับ เราจะหาค่าเสื่อมราคา อ่าเท่ากับทุน สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ทุนลบซาก สามพัน หารอายุการใช้งาน ห้าปีนะครับ ค่าเสื่อมราคาก็ราคาทุน สองหมื่น ครับผม ลบซาก ห้าร้อย นะครับ อ่าใช้งาน ห้า ปี นะครับ อ่าได้ สามพันเก้าร้อย นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า สามพันเก้าร้อย เนี่ย เป็นของทั้งปีนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราใช้งานเนี่ย เพียง จึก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 เพียงจึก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 กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแค่สี่เดือนเท่านั้นนะครับใช้ตั้งแต่กันยา ถึง ธันวา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับสี่เดือนเท่านั้นนะครับดังนั้น ยอดนี้ต้องคูณ สี่หารสิบสองครับ นะครับก็จะได้ หนึ่งพัน สามร้อย บาท ดังนั้นค่าเสื่อมราคานะครับ ดังนั้นค่าเสื่อมราคานะครับก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท นะครับอันนี้คือยอดของอุปกรณ์สองนะครับ อันนี้คือยอดของอุปกรณ์หนึ่ง นะครับดังนั้นครับ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์นะครับของ ข้อนี้นะครับเราก็จะบันทึก ยอด เก้าพัน กับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับดังนั้นครับ สรุปนะครับสรุปนิดนึงนะครับค่าเสื่อม ราคา อุปกรณ์ เท่ากับ เก้าพัน บวก หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เก้าพัน บวก หนึ่งพันสามร้อย เป็น หนึ่งหมื่นสามร้อย ครับ ดังนั้นยอดที่เราจะบันทึกนะครับก็คือยอด หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับอ่าเป็นยอด หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท นะก็เป็น สอง ห้า หก เจ็ด ทค สามสิบเอ็ด อ่าโอเคนะครับผมดังนั้นนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราจะเดบิต ค่าเสื่อมราคา อุปกรณ์ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท นะครับแล้วเราก็เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์นะครับ อ่านะครับเราก็จะบันทึกโดยเดบิตค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์นะครับเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์นะครับจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะนี่โอ้โหกว่าจะได้คำตอบนี่เลือดตาแทบกระเด็นออกมาเลยทีเดียวนะครับ <laughs>